สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ พรีวิวฟุตบอล ซึ่งปกตินั้นจะไม่ค่อยทำใน Sport Bar Update เท่าไหร่ครับ แต่วันนี้ผมถือว่าเป็นคู่สำคัญเลยทีเดียว นั่นคือการพบกันระหว่าง Nottingham Forest กับทางด้าน Newcastle ครับสองทีมใหญ่ที่มีอดีตที่โด่งดังนะ Forest เป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกเป็นทีมเดียวในลีกอังกฤษครับที่ได้แชมป์ ฟุตบอล ลีกสูงสุดของอังกฤษหนึ่งครั้ง แต่ได้แชมป์ยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบัน สอง ครั้งนี่สถิติคมกับนิวคาสเซิลมากนะนิวคาสเซิลนะช่วงหลังดีขึ้นมากว่าทางด้านฟอเรสต์เยอะแต่ฟอเรสต์นั้นเขาก็จะชอบอ้าง ไม่ใช่ชอบอ้างทางด้านแฟนบอลฟอเรสต์ก็บอกว่าเขานั้นมีเกียรติประวัติมากกว่านิวคาสเซิลก็เป็นเรื่องจริงนะทางด้านของการได้แชมป์เรื่องที่เป็นรูปธรรม นะครับอ่ะก็มาดูกันครับคืนนี้ตีสามครับที่สนามซิตี้กราวด์ นอตติ้งแฮมฟอเรสต์นั้นอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางมี ยี่สิบหก คะแนนครับลงเตะไปแล้ว ยี่สิบหก นัดชนะ หก เสมอ แปด และแพ้ไป สิบสอง ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูและเสียไปถึง สี่สิบแปด ประตูโดย ห้า เกมหลังสุดครับแหม ผลงานไม่ดีเอาซะเลยครับเป็นแพ้เสมอแพ้เสมอและก็แพ้ ห้า นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเก็บได้แค่ สอง คะแนนแล้วก็ปัญหาก็คือว่าเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีกไปแล้วครับ ล่าสุดโดนยิงไป สิบสอง ประตูจาก ห้า นัดหลังสุดแล้วก็เก็บคลีนชีทไม่ได้เลยเกมรุก เกมรับมีปัญหาเกมรุกยิ่งมีปัญหาหนักก็ยิงได้น้อยเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญกองหน้าที่พึ่งพาได้นั้นก็ลงไม่ได้ซะอีกในวันนี้นะความพร้อมของนักเตะครับไม่มีเวนเฮนเนสซี่ไม่มีโอมาริชาร์ดชูเลียนบิยองกอนดีเฮนเดอร์สันสกอตแมคเคนนาวิลลี่โบลี่แล้วก็ไม่มีไดโวอโวนิโยคริสวูดรวมไปถึงเบรนดอนจอห์นสันอีกด้วยนะครับโอ้โหสถานการณ์ย่ำแย่มากนะสิบเอ็ดตัวจริงครับอาจจะเป็น เคลเลอร์นาบาสครับแซดโอริเย่ครับโจวอลวครับฟิลิเป้เลนาโรดี เรโมฟอยเลอร์จอนโจเชวี่ไลอันเยตมอร์แกนคิดไว้ดานิโลแล้วก็เอมมานูเอลเดนิสครับแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่จอนโจเชวี่ครับจะได้พบกับทีมเก่าอย่างนิวคาสเซิลนะครับเป็น คนที่นิวคาสเซิลรักนะครับแต่วันนี้ก็ไม่รู้จะทำผลงานออกมาอย่างไรทางด้านความพร้อมของทางด้านนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับ ห้า มี สิบสี่ คะแนนลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบเอ็ด และแพ้ไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นยิงได้ สามสิบแปด ประตูเสียไป สิบแปด ประตู ห้า นัดหลังสุดครับเสมอเสมอแพ้แพ้นี่แล้วก็เพิ่งมาชนะในเกมล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเก็บชัยชนะได้สักทีครับหลังที่ไม่ชนะใครมาเลยตั้งแต่เดือนมกราคมอัลเมรอนกลับมายิงได้แล้วครับและเป็นลูกที่ สิบเอ็ด ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ ความพร้อมของนักเตะครับจะไม่มีเอมิลคราฟไม่มีไลอันเฟเซอร์ ส่วนแอนโทนีกอร์ดอนก็น่าจะยังลงไม่ได้รวมไปถึงโจอลินตันครับที่มีโทษแบนอยู่ สิบเอ็ด ตัวจริงครับน่าจะเป็นนิกโป๊ปครับกองหลังมีคิแลนทิปเปียสเวนบอตแมนฟอยเบนชาและแดนเบิร์นกองกลางสามตัวเป็นบรูโน่กิมาไรชอนลองสตาฟและโจวิลล็อกคนนี้ครับบรูโน่บอกว่าต้องใช้คำว่าวิลล็อกคินโยแน่แล้วกองหน้าสามตัวครับเป็นมิเกลอันเมลอนอลันแซงแม็กซิแมงและอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและวันนี้ครับผู้ตัดสินจะเป็น พอลเทนี่ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินจะเป็นคอนสแตนตินฮัตคอนสแตนตินฮัตซิดากิสครับแล้วก็นิวเดวิด ผู้ตัดสินที่สี่เป็นเกแฮมสกอตนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินที่เป็น วี อาร์ ก็จะเป็นปีเตอร์แบงค์โดยที่มีผู้ช่วยเป็นเอ็ดดี้สมาร์ทครับ โดยพอลเทนี่เนี่ยตัดสินเกมของนิวคาสเซิลมาเป็นครั้งที่สามในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาก็คือ นัดที่เขาตัดสินเนี่ยนัดนั้นก็คือเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปสี่ประตูต่อหนึ่งเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปสองประตูต่อหนึ่งในศึกคาราบาวครับแล้วก็เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดล่าสุดก็คือไล่บรูโน่กิมาไลออกจากทีมออกจากสนามนี่ ดีหรือไม่ดีครับเนี่ย เอาแล้วก็มีสถิติมาเสริมนิดนึงนะในด้านของมีมิเกลอันเมลอนที่ยิงไปแล้วสิบเอ็ดประตูก็มาดูกันหน่อยว่าครั้งสุดท้ายที่นิวคาสเซิลมีผู้เล่นที่ทำประตูได้ถึงยี่สิบประตูเนี่ยมีใครกันบ้างต้องบอกว่ามีคนเดียวในปี สองพันสาม สองพันสี่ เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วครับนั่นก็คืออารันเชียเลอร์ครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม ประตูจากนั้นก็ไม่มีใครทำได้เกิน ยี่สิบ ประตูอีกเลยนะฮะและนี่คือเรื่องราวของ พรีวิวครับระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จะเจอกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้ผลจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปรอดูกันคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ